สูตรอาหารไก่ไข่ลดต้นทุนโดยใช้ผักตบชวานะครับ วันนี้พ่อเลี้ยงเอามาฝากกันนะครับ โดยเกษตรกรชาวอุดรนะครับ ได้เอามาแชร์ข้อมูลไว้นะครับ การเลี้ยงไก่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ผักตบชวานะครับที่เห็นเห็นนี่นะครับ เก็บไปนะครับ แล้วก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็สับนะครับ แล้วก็เอาไปผสมกับหัวอาหารไก่ไข่นะครับ อีกประมาณ ห้า กิโลกรัมนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ให้ไก่กินในช่วงเช้านะครับ อันนี้นะฮะไก่ก็กินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ไก่สุขภาพดี อาการมีท้องเย็นนะครับ แล้วก็ไม่มีการเจ็บป่วยนะครับ ให้ไข่ดีมากๆนะครับ หรืออีกสูตรหนึ่งง่ายๆ โดยไม่ต้องแปรรูปนะครับเขาจะใช้ผักตบชวาแบบนี้นะครับ ประมาณ สิบ กิโลกรัมนะครับ เอาไปโยนให้ไก่กินในตอนเช้าแบบเดียวกันนะครับ หลังจากไก่กินเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ข้าวเปลือกประมาณอีก หก กิโลกรัมนะครับ เอาไปหว่านให้ไก่กินตามลงไปนะครับ ไก่กินสูตรเนี้นะครับจะช่วยให้ไก่มีอาการท้องเย็นนะครับ แล้วก็ไม่ร้อนจากสภาวะอากาศที่มันร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันนะครับ ไก่กินแบบนี้แล้วจะสุขภาพดีแล้วก็ให้ไข่อย่างต่อเนื่องได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นอาหารเสริมนะครับ อย่าใช้เป็นอาหารหลัก มันจะทำให้ไข่ลดได้นะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นโปรตีนเนี่ยมันน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็แนะนำเป็นอาหารเสริมนะครับ เอาไปปรับใช้กันนะครับ วันนี้พ่อเลี้ยงเอามาฝากกันนะครับ เลี้ยงไก่ไข่นะครับ เป็นเรื่องไม่ยากนะครับ ถ้าเรารู้จักประยุกต์ใช้นะครับ วันนี้พ่อเลี้ยงไปแล้วครับ สวัสดีครับ